เราซื้อหุ้นเข้ามา 5,000 หุ้น ดังนั้น เราต้องได้เงินปันผลจากมูลค่าที่เรามีอยู่ก็คือ 5,000 หุ้นด้วยนะครับ การที่เขาประกาศจ่ายเงินปันผล เราก็ต้องบันทึก ตามเกณฑ์คงค้างด้วยนะครับ การบันทึกตามเกณฑ์คงค้างก็คือ แม้จะยังไม่ได้รับเงินก็ต้องบันทึกว่ามีรายได้นะครับ จึงเดบิตด้วย เงินปันผล รับ ค้างรับ บันทึกเป็นสินทรัพย์เอาไว้นะครับ และเครดิตด้วยเงินปันผล รับ คำนวณยังไงครับ เงินปันผลที่เราจะค้างรับทั้งสิ้นนะครับ แล้วเราก็บันทึกเป็นรายได้ก็คือการนำ 5,000 หุ้นที่ซื้อมา คูณหุ้นละ 7 บาท ก็จะได้กับ 35,000 บาท ตัวนี้เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นณวันนี้ของเรานะครับ ก็ลงบัญชีไป 35,000 หลังจากวันที่ 25 เมษายนแล้วเนี่ย พอมาถึงวันที่ 25 พฤษภาเนี่ย เราจะต้องบันทึกรับเงินปันผลจากที่เราเนี่ยเคยตั้งค้างรับเอาไว้นะครับ เราก็มาลงบัญชีกันนะครับ วันที่ 25 พฤษภาคม เมื่อเราได้รับเงินเราก็ต้องเดบิตด้วยเงินสด และก็ต้องล้างบัญชีค้างรับออกไปนะครับ จึงเครดิตด้วย เงินปันผล ค้างรับ ด้วยเงินที่เคยตั้งเอาไว้ก็คือ 35,000 พอลงบัญชีแบบนี้แล้วเงินปันผลค้างรับที่บันทึกเป็นสินทรัพย์ ก็จะหมดไปจากบัญชีเพราะว่าเราได้เงินแล้วนะครับ ต่อไป วันสุดท้ายก็คือวันที่ 10 สิงหาคม บริษัทได้ขายหุ้นสามัญที่ไปซื้อมาจากบริษัทเจริญนครนะครับ 3,000 หุ้นในราคาหุ้นละ 120 ในการขายครั้งนี้เสียค่าใช้จ่ายอีก 500 บาท 500 บาทนั้นเป็นตัวเงินที่เราจ่ายออกไป ในขณะที่การที่เราขายหุ้นนั้นเราได้เงินเข้ามา เราจะเห็นว่ากระแสเงินมันสวนทางกันนะครับ เมื่อมันสวนทางกันก็ต้องเอามาหักกันนั่นเองนะครับ วันที่ 10 สิงหานั้น การลงบันทึกบัญชีเนี่ย เราก็จะต้องเท้าความก่อนว่า ตั้งแต่ที่เราเคยได้หุ้นของบริษัทเจริญนครมานั้นเนี่ย เรามีต้นทุนเท่าไหร่ วันนี้เราจะขายออกไปนะครับ ตอนแรกที่เราไปซื้อหุ้นจากบริษัทเจริญนครมานั้น เราซื้อมาเท่ากับ 5,000 หุ้น พอมาถึงวันนี้เนี่ยเราจะขายออกไป 3,000 หุ้นนะครับ เราก็ต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้นะครับเรามาลงบัญชีกันนะครับ 10 สิงหา เมื่อขายต้องได้เงินสด จึงเดบิตเงินสด เมื่อขายหลักทรัพย์ต้องลดลง จึงเครดิตหลักทรัพย์ เพื่อค้า คราวนี้หลักทรัพย์จะลดลงเท่าไหร่ล่ะมันก็ต้องลดลงด้วยราคาทุนนะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าราคาทุนที่เราเคยได้หลักทรัพย์ ของบริษัทเจริญนครนั้นมาได้เท่ากับเท่าไหร่ วันที่1 เมษายนนั้นเราเคยไปซื้อมาด้วยยอด 550,900 บาท วันนี้เราขายออกไป3ส่วนจากที่มีทั้งหมด5ส่วนคำว่า3ส่วนจาก5ส่วนก็คือในวันที่1 เมษายนนั้นเราซื้อมา 5,000 ผมตัดเลข0ออกไป3ตัวก็คือ5ส่วน พอวันนี้ขายออกไป 3,000 หุ้นผมตัดเลข0ออกไป3ตัวนะครับตัดให้มันเหมือนกันนะครับก็จะเหลือ3ส่วนดังนั้นก็แปลว่าวันนี้เนี่ยผมขายออกไป3ส่วนจากที่มีทั้งหมด5ส่วนอยากจะรู้ว่า3ส่วนนั้นราคาต้นทุนเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็เอา 550,900 นะครับคูณ3หาร5จะเป็นหลักทรัพย์ที่เราขายออกไปด้วยสัดส่วน 3,000 หุ้นในราคาต้นทุนนะครับเท่ากับ 330,540 ราคาทุนเท่านี้ ที่เราเอาออกไปส่วนเงินสดที่เราจะได้รับล่ะครับเท่ากับเท่าไหร่ เงินสดที่เราจะได้รับเราก็ต้องมาดูกันนะครับเราขายไป 3,000 หุ้น ดังนั้นเงินสดที่ต้องได้รับก็คือในส่วนของ 3,000 หุ้นที่เราขายออกไป ขายออกไปในราคาหุ้นละ 120 และในการขายครั้งนี้เสียเงินนะครับ ก็จะต้องเป็นตัวหักออกนะครับด้วยยอด 500 เอา 3,000 คูณ 120 ลบ 500 นะครับ จะได้เป็นเงินสดที่ได้รับจากการขายก็คือ 359,500 นะครับ ในการขายทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องมาวิเคราะห์เลยว่าเกิดกำไรหรือขาดทุนจากการขายนะครับมันจะต้องมีกำไรหรือขาดทุนแน่เพราะว่ามันจะมีความเหลื่อมล้ำกันระหว่างเงินที่ได้รับกับหลักทรัพย์ที่ขายออกไปนะครับ เราก็นำเดบิตกับเครดิตมาลบกันนะครับ เราก็จะเห็นว่า ด้านเดบิตมากกว่าด้านเครดิตดังนั้นผลต่างก็จะต้องอยู่ทางด้านเครดิต เราก็ใส่ด้วยคำว่า กำไร ขาดทุน จากการขาย นะครับโดยยอดผลต่างเอามาลบกันนะครับก็คือ 28,960 นะครับ นี่ก็คือการลงบันทึกบัญชีทั้งหมดนะครับของบริษัทธีระชัยจำกัดนะครับซึ่งเขาลงบันทึกบัญชีด้วยหลักทรัพย์เพื่อค้านะครับ